สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ FanLakorn Thai ขอนำภาพบรรยากาศในงานพิธีบวงสรวงละครช่อง 3 อุบัติรักเกาะสวรรค์ โดยมีทีมงานและทีมนักแสดงมารวมพิธีเพื่อเอาคริตเอาชัยกันอย่างคับคั่งนำทีมโดยพระเอกฮอตริว วชิรวิชญ์ประกอบคู่นางเอกสาวพาย รินรดา ร่วมด้วยนามฟ้าธัญพัฒน์คงคู่ฟลุกพงศพัฒน์นอกจากนี้ยังได้นักแสดงมากฝีมือมารวมสร้างสีสันเติมความสนุกให้ละครเรื่องนี้อีกมากมายด้วย อุบัติรักเกาะสวรรค์เตรียมเปิดกล้องถ่ายทำเร็วๆนี้แฟนๆอดใจรอนิดเดียวรับรองเลยว่าได้ชมผลงานเคมีใหม่ของริวพายและฟลุกนำฟ้าที่ต้องบอกเลยว่าสดใสกว่าน้ำทะเลกันอย่างแน่นอน ละครอุบัติรักเกาะสวรรค์เป็นละครโรแมนติกคอมเมดี้แฟนตาซีบูผจญภัยที่ผู้จัดเคยสร้างมาแล้วครั้งหนึ่งและได้นำกลับมารีเมคใหม่อีกครั้งโดยจะเป็นเรื่องราวของเกาะแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยความสุขเต็มไปด้วยธรรมชาติแต่วันหนึ่งมีเหตุให้พระเอกต้องกลับมาที่เกาะและต้องมาเจอกับเรื่องราวลี้ลับมากมายที่ต้องผจญภัยร่วมกัน FanLakorn Thai ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้ดูคลิปนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย เพื่อได้ดูคลิปใหม่ๆของ FanLakorn Thai ที่ลงใน YouTube ทุกๆวันด้วยนะครับ พบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ